สวัสดีครับผม พี่น้องป้องไป เบิดสุภูสุคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่องหักเลยก็ Channel ครับผม วันนี้ เจอกันตอนเช้าๆครับ พี่น้อง เมื่อวานนี้ผมมาใส่ บ่วงหนูไว้ครับ ใส่ไว้ ห้าหกลังครับ ใส่ยามมื้อแลงใส่ฟ้าวๆครับใส่ บัวลายลังครับผม ครับผมใส่ไปครับ โอ้ มิดซีรีพี่น้องเลย นี่ครับ บ่มีหยังมาตำเขาตัว หลังแรกกับบ่คือแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ตัวนี้กับบ่ติดพี่น้อง โอ้มีหนูอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ครับหอยหนูมาตำอยู่ครับ บ่อยู่ครับนี่ หลังที่สอง ที่สามครับ โอ้บ่คือพี่น้องเลย มันบ่วงน้อยโหดบ่พี่น้อง ว่า หลังนี้บ่มีศูนย์เลยครับ หลังนี้ก็บ่คือ โอ้ ตายตาย เป็นสินี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่หนูมาตำ บ่วงมันบ่ยักครับพี่น้องนี่ โอ้ ตาย เบิดแล้ววะพี่น้อง บ่เห็น มันเนี่ย ได้เหรอ เอา อืม คือบ่เห็นหลังหนึ่งพี่น้อง เหี่ยว เอา เอาเหี่ยวบ่เห็นหลังหนึ่งพี่น้องเลย โอ้ ตาย อยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งอีก แป๊บนึงพี่น้อง ผมบ่เห็นเหี่ยวครับ นี่ครับใส่ไว้หกหลังครับเจอแล้วครับ บ่ฮึกจักหลังพี่น้องเลย โอ้ยมีมีหนูอยู่ครับพี่น้องนี่ เพราะว่ามีหอยเห็นหอยมันต่ำอยู่ครับ นี่ หอยนี่มันไม่ไหม้ครับ ใส่ไปปากหูโอ้ ต่ำแต่ว่าเหี้ยวมันบ่บ่ยักครับพี่น้อง โอ้ต้องมีแก้มือครับพี่น้อง เดี๋ยวผมหาเห็ดบวงดีๆกันครับเดี๋ยวผมจะมา ใส่ แก้มืออีกอยู่ครับผม กินแห้วครับพี่น้อง คลิปนี้ ก็ถือว่า สมบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้อง บ่ม่านครับบ่มีหยังครับมันก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง เป็นมือ ม่านมือบ่ม่านครับ การหาอยู่หากินครับ เป็นธรรมดาครับผม ครับ นี่จะเป็นปลาอ้อยครับผม เอ่อ บ่ได้ครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับ รอเบิ่งคลิปแก้มือเด้อครับพี่น้อง ไหนก็ รอติดตามชมกันในคลิป ต่อไปครับ ว่าผมจะ ไปหาอยู่หากินยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆผมจะมาแก้มืออยู่ครับ สวัสดีครับ